เอามึงไหนฮอด เอาไปวะ เฮ้ยเผาทางไหนตีแล้วทางไหนตีแล้ว
อุ้ย เฮ้ยนิก
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดขึ้นเลย
มันร้อนเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกความหมาย
ไม่พี่เปิดก่อน
หนึ่งสองสาม
พี่เปิดไหม
โอ้ยแม่งเอ้ย
ดูพี่ ใจเดียวเลยใช่ไหม
บ่ได้
ถุงมือ
บวกมาด้วย
ไม่พี่เอาถุงมือก่อน
เปิดขึ้นก่อน
อุ้ยมันขึ้นแล้ว
เปิดขึ้นก่อนเร็วเร็ว
มึงถอยจากน้ำเพิ่ง
เบา
เอาเรียกมาก่อน
เอาทางรับเพื่อนไม่ขวายเบิร์ดได้หัน
บ่
โอ้ยมีแต่แกเลืออะไรเงี้ย
ใช้ชีวิตปกตินะ แบบ บ่ได้ว่าสิมีหยังเด้บ่ได้พากันเว้ากันโลด
มีคน ก็เป็นวงดำดำ
คือลักษณะคนก่อเหตุมันก็ขี่รถเร็วใช่ไหมนะ แล้วบัดนี้มันบ่มีคันขี่เร็วผมก็เลยเลือกที่จะ
ก็เอาผลที่นะครับในส่วนนี้ก็คือ หลังจากเกิดเหตุแล้วก็ผู้ต้องหาก็ ไม่สบาย ได้มีการเก็บ DNA รอส่งไปเปรียบเทียบ แล้วรอถ้าผล DNA มา
ติดตาม หลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการตัดสินแล้วทาง
เพราะว่ากรณีเนี่ยคิดว่าในกรณีสัญญาฟ้องเขาได้ ในส่วนของเอง เขาได้ฟ้องคนอื่นนายฟ้องทนายเนี่ย นะคือทนายให้ฟ้องข้างบน ว่าศาลเชื่อว่าเขากระทำความผิดจริงเขาต้องรับการ
หาการในการ แล้วก็จะมี ฝาขวด น้ำชีซับ แจ้งข้อกล่าวหา ก็จะมีรูปความแขน แล้วก็มีไฟแช็ก สีแดง
ก็ได้สืบสวนติดตามตั้งแต่วันหลังวันเกิดเหตุแล้วนะครับ แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยเนี่ยหลังวันเกิดเหตุเราก็ได้ตัวเข้ามาสอบปากคำนะครับ แต่ว่าเราก็มีพยานหลักฐานที่จะยืนยันในการกระทำความผิดเขา นะครับจนกระทั่งมาเมื่อวานนี้ นะครับเราก็ได้มีการจับกุมแล้วก็ผู้ต้องหามีการรับสารภาพ แล้วสอดคล้องกับไอ้ที่พยานหลักฐานที่เราเก็บไว้แต่แรกทั้งภาพถ่ายทั้งวิดีโอ กล้องวงจรปิดที่เราเก็บไว้ลักษณะก็เหมือนกันตรงนี้ นะครับก็เลยถึงเป็นที่มาที่นำตัวผู้ต้องหามาในคดีตรงนี้
ในชั้นต้นผู้ต้องหาได้รับสารภาพ หรือว่า
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพและก็นำชี้ที่เกิดเหตุเวลานี้นะ
เหตุจูงใจในการวางเพลิง
เหตุจูงใจในการวางเพลิง ก็ในส่วนของพนักงานสอบสวนเขาคงสอบในสำนวนอยู่ตรงว่าเขาอาจจะมีเป็นโรคเขาญาติเขาบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้ป่วยเกี่ยวกับจิตเวช ซึ่งเราก็ไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้นะครับแต่ว่าเราจะตรวจสอบอยู่ว่าจริงไหมตามนี้ นะครับ
ที่อ้างว่าจิตเวชมี หนังสือรับรองมีบัตร
ก็ในส่วนญาติเขาบอกว่าเขาเคยไปรักษาแต่ว่าเราก็ จะทำหนังสือสอบถามไปโรงพยาบาลจิตเวชว่าผู้ต้องหาคนนี้เคยมารับการรักษานี่ไหมตรงนี้
แต่ตอนนี้ญาติยังไม่มีเอกสารมาชี้แจง
ญาติเขาแค่ยืนยันทางคำพูดก็บอกให้ไปเอาเอกสารมาที่เกี่ยวข้องมาประกอบ
ครับแล้วในอนาคตจะมีการกำชับญาติยังไงครับเผื่อผู้ต้องหาคนนี้เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาอีก คล้ายๆกัน เลย
ก็คงต้อง ประสานกับญาติเขาการรักษาจิตเวชหรืออะไรผมว่าบางทีการใช้ยาหรืออะไรเนี่ย นะครับก็อาจจะไม่ได้ ใช้ยาตามกำหนดหรืออะไรนะครับมันก็เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะครับ
เล่นสารเสพติดหรือเปล่าครับถึงได้มีอาการทางจิตเวช
ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะตรวจอีกที นะครับตรวจสารเสพติดในร่างกายแต่เบื้องต้นก็คือตรวจแล้วยังไม่พบ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุได้2วันเนี่ยก็ได้ทราบข้อมูลเค้าโครงของผู้ต้องหาไปเบื้องต้นแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นก็อยู่ใน ระยะเวลาของการ ดำเนินการทางด้านผลวิทยาศาสตร์นะครับที่จะต้องรอผล DNA จากการสวอปแล้วก็การพิมพ์ลายนิ้วมือครับผม
เห็นว่าผู้ต้องหามีอาการผิดปกติทาง สติปัญญา
จากข้อมูลเบื้องต้นที่ได้ทราบก็คือเป็นผู้ป่วยวิกลจริตนะครับซึ่งได้เข้ารับการรักษา จากโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นอยู่ตลอด ในข้อมูลดังนี้ยังต้องรอ ผลพิสูจน์จากเอกสารรับรองยืนยันผู้ป่วยด้วยว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชจริงไหมครับ
ส่วนความเสียหายของทรัพย์สินเราจะร้องขอความเป็นธรรมจากที่ไหนบ้าง
ในความเสียหายเนี่ยมันเป็นมูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทางด้านกฎหมายครับผม
ต่อไปเราจะมีการกำชับเจ้าหน้าที่ในหน่วยกู้ภัยยังไงบ้างครับใน
ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับซึ่งมูลเหตุเนี่ยมาจากที่ว่า ผู้ต้องหาได้ก่อเหตุคดีพยายามที่จะฆ่า เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวโดยการขับรถชนนะครับในระหว่างนั้นทีมปฏิบัติการกู้ชีพของพวกเรานะครับกู้ชีพกู้ภัยของพวกเราได้ออกไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเจ้าหน้าที่อปพรที่มีสำนักงานอยู่ติดกับพวกเราก็ได้ออกปฏิบัติการร่วมด้วยแล้วก็ได้ควบคุมตัวของผู้ต้องหาเพื่อที่จะนำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยที่มารับสารภาพให้การว่าไม่พอใจที่พวกเราเข้าไปช่วยคนเจ็บแล้วก็เลย ตามมาก่อเหตุในการเผารถพวกเรานะครับ
ถือว่าผู้ต้องหาเป็นบุคคลอันตราย
ก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมากนะครับหากแม้ว่าจะเป็นบุคคลที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชนะครับแล้วมีเอกสารรับรองจริง ดังนั้นก็ยังต้องขอวิงวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยดูแลและกำชับและหามาตรการในการควบคุมดูแลคนประเภทนี้ถ้าหากว่าเขาก่อเหตุครั้งที่1ได้แล้วเขาก็ยังมาก่อเหตุครั้งที่2อย่างที่ผ่านมาแล้วก็ยังเชื่อว่าถ้าเขาออกมาอีกสู่สังคมถ้าอาการ ทางจิตยังไม่ปกติผมก็ยังเชื่อว่าจะเป็นปัญหาต่อผู้คนในสังคมอีกต่อไปควรที่จะหามาตรการและก็แนวทางการป้องกันควบคุมให้ดีกว่านี้นะครับ ครับในส่วนของการทดแทนสิ่งของและรถปฏิบัติการที่ได้ถูกเผาไปและได้รับความเสียหายนั้นทาง สมาคมของพวกเราก็ได้เปิดรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาในการระดมทุนเพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูรถและอุปกรณ์กู้ภัยที่ได้สูญหายไป ในเบื้องต้นนี้ก็จะทำผ้าป่าช่วยชีวิตในวันที่ 15 เดือนพฤษภาคม 2564 ครับผม
ผู้มีความประสงค์จะร่วมบริจาคสามารถติดต่อได้ที่ไหน
ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงที่สำนักงานสมาคมเมตตาธรรมนะครับแล้วก็ทางเพจของหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ